ครับผมตั๊กวันนี้อยู่กับผมรายการครัวมหาลัยเอ้ย ครับวันนี้ผมจะมาทำ หมูกรอบนะครับผม ผมขอเบิกผู้ช่วยผมมานะครับ มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจีนะครับ
โอเคนี่เป็นลูกมือนะครับลูกมือ
ได้
ผมมีลูกมือนะครับผม เราทำเลยครับขั้นตอนแรกนะครับ
หมดแรก
ยังไม่ทำเลยนะครับเราต้องเอาต้มก่อนนะครับผม ต้มก่อนโอเคครับ ยังครับยังอย่าเพิ่งต้องต้มก่อนต้องต้มก่อน ครับ มาครับเปิดแก๊สก่อนนะครับเรา อุ้ย ร้อนครับ ร้อนนะครับ
ต้อง ใช่
กระเทียมครับกระเทียมนะครับใส่กระเทียมนะครับสักสองสามขีดนะครับ เราทุบนะครับทุบก่อนนะครับ ครับใส่ทั้งหมด ครับห้าขีดนะครับใส่ไปเลย รอครับ รอเลยไหมไม่รอครับหมูใส่เลยครับ ผมใส่เลยผมไม่รอผมอ่ะสูตรผมผมไม่รอ ผมใส่เลยโอเค ครับ เราก็ต้องต้มนะครับไว้ยี่สิบนาทีครับเอาละครับน้ำก็เดือดแล้วนะครับผมก็ เราก็มาคอย ช้อนฟองออกนะครับ ไม่งั้นหมูเราจะสีไม่สวยนะครับต้องช้อนออกนะครับ ช้อนออก ครับอย่าลืมครับใส่นะครับนิดนึงครับเพื่อรสชาติของมันครับ เราก็ใส่หนึ่งครับพี่ครับ ไม่พอนะครับผมดูแล้ว สองครับสอง
สาม
อ่า
สามนะ
ผมว่าสามนะครับเขาเขาบอกผมสาม
นิดนึงนะ
เป็นเจ้าของสูตรนะครับผมเป็นเจ้าของสูตรนะครับ คุณผมเป็นเจ้าของสูตรนะครับ
นิดนึงนะ
อ่าได้แล้วรอนะครับครับหมูก็สุกแล้วนะครับผม มาดูกันครับหมูสุกเป็นยังไงนะครับ
ก่อนจะสุกต้องอะไร
นะต้องเสาร์ก่อนครับ ไม่ใช่เลยครับต้องพฤหัสครับหยอกเล่นนิดนึง นะครับหมูสุกจะเป็นอย่างนี้นะครับหมูสุก
ไม่หาก็หาเลย
ครับหมูสุกแล้วครับแล้วก็
เทียบแตก
มาหั่นเป็นชิ้นก่อนนะครับ ผมร้อนครับผมร้อนนะครับ ผมร้อนนะครับ ผมร้อนนะครับพี่ว่าผมร้อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับมันร้อนครับครับขั้นตอนต่อไปนะครับเอาเกลือมาทาหนังนะครับ นะครับเกลือมาทาหนังนะครับ ไม่ตามนี้ครับ ไม่ต้องกลัวมันเค็มนะครับไม่ต้องกลัวมันเค็ม
เมื่อกี้ ถ้าบอกว่านางถ้าทาจับมาทาหนังมือทา
เอาผู้ช่วยมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ
เดี๋ยวคนดูพาครับจิ้ม นะครับจิ้ม
ไอ้เหี้ย ไอ้กูลั่นดูคลิปนี่หาวนอนแน่นอนว่าวันวันที่คลิปออกเนี่ย
เฮ้ย ไม่มีหาวนะครับไม่มีหาวใครหาว ไม่ได้ครับต้องมีอารมณ์ร่วมนะครับกับคลิปที่ผมทำนะครับ จิ้มนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เราก็เอาหนังหมูนะครับมาแช่น้ำส้มสายชูนะครับ มือผมไม่ล้างนะครับผมสะอาดอยู่แล้ว ใส่ก็ พอประมาณนะครับเราทำเองกินเองนะครับ
เศษหมู
ครับหมูนะครับแช่เลยครับ ร้อนครับ โอเคครับ อ่าเรียบร้อยครับตากครับ แดดร้อนๆแดดร้อนๆตากแดดร้อนๆ สี่ถึงหกชั่วโมงครับ ไปครับไปตาก Let's go
มาเลย
ตากไว้นี่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีสุนัขนะครับ โอเค รอนะครับ ไปทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมนะครับนะครับมีกระเทียมนะครับกระเทียม
ใส่ลงไป
อ่า พริกนะครับตามชอบนะครับชอบเผ็ดใส่เยอะ
เด็ดไหม
ฮะ
เด็ดไหม
เด็ดนะครับอย่าใส่หมดนะครับ สูตรผมก็ต้องเด็ดด้วยนะครับ
นึกว่าจะพูดว่าสุดยอด
ครับสุดยอดนะครับ ทุกคนสุดยอดนะครับทุกคน ครับใส่เยอะ ใส่เยอะประมาณนี้ครับ ผมชอบกินเผ็ดนะครับผมก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ เพื่อนก็ไม่รู้นะครับชอบไม่ชอบแต่ผมชอบกินเผ็ด
ของฟรีกินได้หมดเลย
นี่ เขาบอกของฟรีกินได้หมดนะครับ ครับผมสูตรผมนะครับชูรสใส่เลยตอนนี้ตอนตำ
ใครไม่ใส่กูใส่เอง
อืมครับ โอเคครับตำ
เสียงดังจังวะ เดี๋ยวตามข้างนอก
ตามนอกตามนอกตามนอกเสียงดังไปไปไป ไปไป
ตามมา ข้างในมันเสียงดัง โอ้ย เนี่ยครับ ชีวิตเด็กหอครับทำอะไรก็ยาก ทำอะไรเสียงดังไม่ได้ครับเดี๋ยวข้างห้องด่า ลืมน้ำตาลนะครับเดี๋ยวใส่น้ำตาลก่อน ดูว่านี่ ผู้ชมด้วยกล้องดูครับกล้อง นี่ครับ ผู้ชมของเรา
มันจะมาเฝ้าอันหมูกรอบมึงเลย
กินไหมน้อง กินไหมน้อง เดี๋ยวตำให้มันแหลกๆนะครับอุ้ย
จีนจีนจะเก็บใส่จีน
ไม่ดีนะครับสกปรกนะครับ รถมาแล้วรถมาครับไปก่อน เกือบตายครับมึงเกือบตาย กูว่าข้างนอกแม่งเสียงดังกว่า
ฮะ
<laughs> กูว่าข้างนอกแม่งเสียงดังกว่าข้างใน
ใคร
ข้างนอกนี่แหละเนาะ
มาเออ
มันกลางวันไงไม่เป็นไรเนาะ
ใส่เกลือด้วยนะครับลืมใส่เกลือครับน้ำตาลด้วยนะครับ
ลืมใส่ครับ อึ๊บ น้ำตาลครับ
เท่าไหนบอกนะครับกิน
ใส่ไปครับนี่นะครับพอ นี่เราค่อย
นะอีทไหมล่ะ
จะขับไหมล่ะครับ
อืมน่าอีทไหมล่ะมา
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
นะ
พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำต่อข้างในครับ
ไปปรุงต่อนะครับผม ไป มะนาวมะนาว
มะนาวนี่ใส่กี่ชิ้นครับ สูตร
สูตรคุณครับ
อ๋อ
ให้สูตรผมนะครับสูตรคุณนะครับ
อ๋อนั้นจัดมาสองชิ้นครับ
อืม อืม
สองชิ้นก่อนครับสองชิ้นก่อน
สูตรคุณนะครับ
ต้องใส่สองชิ้นก่อนนะครับ
อ่านะครับใช่ครับ
นี่ครับวิธีการใส่มะนาวนะครับ
<laughs> มีวิธีการใส่นะครับ
วิธีการใส่มะนาว
มึงใส่วิธีมึงถ้ามะนาวมึงก็บอกวิธีด้วยเหรอ
อืม
มึงต้องบอกวิธีใส่มะนาวด้วย
ทำอะไรก็ทำอะไรก็ทำนะครับเรื่องของมัน
นี่นะครับ
ใส่เลยหรือเปล่าครับอันเนี้ย ฮะ
ใส่เลยครับใส่เลย
โคตรเปลืองนะครับมะนาวเปลืองมาก จากใส่สองนะครับต้องได้เป็นใส่สามนะครับผม เฮ้ย ผมก็ชำนาญนะชำนาญการใช้มีดนะครับแต่ดูเหมือนมันจะยาก
อือหือ
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
เปรี้ยว
มันเคี่ยวมะนาวครับสีไหมเนี่ย
ใส่แม่งเลย
โอ้ ช้อนครับช้อนช้อน
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ
เราลืมน้ำนะครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนนึง เราใส่น้ำนะครับอันนี้มันเข้มข้นนะครับ
เราทำน้ำจิ้มต่อ นี่ครับ ใส่ประมาณ จะ ช้อนครึ่งนะครับช้อนครึ่งช้อนครึ่ง เฮ้ย
สูตรผมครับคุณเอ้ยไม่ใช่สูตรผมครับสูตรเขานะครับสูตรเขา
เออ ผม คุณเนี่ยนะ
ครับชิมชิมเองนะครับ
น้ำปลายังไม่ใส่เลยครับ
คุณ โอเคครับลืมใส่น้ำปลานะครับน้ำปลานะครับผมเพิ่มความเค็มนะครับ
น้ำปลานะครับ อืมกลิ่นหอมมากเลยครับ ชิมนะครับชิมดู
ได้ได้กินได้นะครับกินได้ เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับบอกกล้องเนี่ยบอกกล้องเป็นไงครับ เป็นไง
ใช่ได้
เฮ้ย อร่อยนี่อร่อย
อร่อยครับ
เออ
อย่างนี้
อร่อยนะครับ
อย่างนี้
ผมชิมก่อน อืม อร่อยมากครับทุกคน กูต้องเติมน้ำตาล ผมว่าใส่น้ำตาลเลยนะครับผม
เราไม่มีน้ำตาลปี๊บนะครับเราเอาน้ำตาลทราย ได้เหมือนกันครับ
ใช้ได้เหมือนกันครับหวานเหมือนกัน
หวานเหมือนกันครับ เราจะใส่ไปประมาณไม่ต้องตวงนะครับกะกะเอา ประมาณนี้นะ
อืมครับ
ถ้าพลาดก็ ปรุงใหม่ครับ
เราใช้สารครับบดน้ำตาลครับนั่นแหละ โอเคครับก็ ทำเสร็จแล้วครับผมอร่อยมากครับ
เรียบร้อย รอชิมเลยครับทุกคน
รอหมูแห้งครับตากฝนครับฝนตกนะครับแดดไม่ออก รอกันก่อนนะครับผม ไปแล้วครับ ตากเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปแล้วก็จะมาทอดกันนะครับผม
มา
มาครับ
จุดไฟครับ
นะครับ
คุณจุดก่อนนะครับ โอเค
โอเคครับ
อ๋อนี่ครับ
บึ๊บ
อ่า นี่นะครับ
ใส่น้ำมันนะครับผมใส่น้ำมัน เอาโอ้ย น้ำมันมัน
น้ำมันจะใส่เยอะหน่อยเพราะเราจะทอด
ใส่
สองรอบ
โอเคนะครับรอน้ำมันเดือดนะครับ มาทอดกันเลยนะครับ มาครับ
นี่ครับ
เอาก็ด้านเนื้อลงก่อนนะครับ นี่ครับลงให้หมด
มันมาแล้วว่ะ
ครับผมก็ทอดรอบแรกก็เสร็จแล้วนะครับก็เอาขึ้นพักก่อนนะครับ รอให้มันเย็น
เราผู้ชมครับผู้ชมเรา
เนี่ย เนี่ย
นี่ครับเอาใจช่วยครับลุ้นลุ้น
อืม เนี่ย น่ากินจ้าน่ากินจ้าน่ากินจ้า เนี่ยธรรมดาที่ไหนหนู
อืม โอเคครับเราพักไว้ก่อน
ก่อนนะครับ เราก็ตั้งน้ำมันไว้ให้มันร้อนๆนะครับผม จะลงทอดกันเลยครับ
เราจะราดหรือว่า
ราดครับราดคุณคุณราดราดให้ผมคุณราดให้ผม
ลงเลย ราด ราดครับ
คุณราดคุณราด
อ่าอะไรอ่ะ
เราก็ทอดทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย
ไป
ครับผม
นะครับ
มันก็สุกแล้วนะครับผมสุกแล้วเนี่ยดูครับ เนี่ยน่าอีทไหมล่ะน่าอีทไหมล่ะเนี่ยน่าอีทจ้า เนี่ยเนี่ยโอ้โห เนี่ย โอ้ย
เรียบร้อยครับ มาครับ
มาครับมาครับมาครับ ครับผมเราก็ทอดกันเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะมาหั่นเลยครับโอ้ยกรอบครับเสียงดังแป๊ะ
อุ้ย กรอบจัดกรอบจัดเฮ้ยหลุดหลุดหนังหลุดเลยปะเนี่ย นี่เนี่ยมันหลุดอะไรเนี่ย
ๆนี่ฮะ โอ้ยครับ
กรอบจัด นี่ครับอุ้ยฟังเสียงครับฟังเสียง
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
ไงทำไม่ธรรมดา
เนี่ย
ระดับมหาปลัยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยโอ้ย
เนี่ย นี่
นี่
เราตัดคำโตๆหน่อยครับเต็มคำ
นี่
อืม
อืม
อืมกรอบจัด
อืม ขอบเจง
หนังหลุดเลย
สับเอาค่ะสับเอาไม่สับ
มาชิมกันครับชิมชิมชิมมาชิม จากชิ้นนี้นะครับ นี่
เด็ด
น้ำจิ้มครับ จิ้มน้ำจิ้มนะครับผมจิ้มจิ้ม
โซเล่ไหม
อ๋อม อืม หมูกรอบ
โคตรเหี้ย
อืม ออกเรื่องเอา ป้อนกล้องก่อนเนี่ยป้อนกล้องก่อนป้อนกล้องก่อน อ่ะ
อืม
อืม
ก็คือ
อืม อร่อยนะครับกรอบนะทุกคนกรอบนะ
มันกรอบจัด
อืมกรอบนะอืม
หยาบ หยาบ หืมพี่แถวว่าหยาบหยาบ
กรอบครับทุกคนกรอบนะครับใครเห็นก็ว่ากรอบ
อืม
เนี่ย ฟังเสียงฟังเสียงเนี่ยเนี่ย
ดูชิ้นนี้ครับ เนี่ย
เนี่ย ร้อนนะครับร้อนมือนะครับร้อน กรอบจริงครับผมก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการทำหมูกรอบครับของครัวมหาปลัยนะครับผมเนี่ยสุดยอดไหมล่ะสุดยอดไหมล่ะอะไรครับอะไรครับ
อร่อยมาก อร่อยมากครับกรอบจัด
อืมแค่นั้นแหละกรอบ ท่านครับขอบคุณครับผมไป
ไม่ได้ทำด้วยกินอร่อยมาก
ข้างบน อือหือ
ครับเข้าไส้ครับสูตรไหนครับ การดอกยิ้วเขา